ให้แต่งงานไวๆนะเขาเขาจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้
ใช่ หาเจ้าบ่าวให้ได้ก่อน
อุ้ยเหรอวะพี่นัทแรงอ่ะ
อุ้ยแรง อย่าว่าพี่ แรงอ่ะ
โอเค สวยๆรวยๆพี่นัทอยากได้อะไรก็ซื้อเอา
ต่อไปไปที่ลุงใหม่
ลุงใหม
แรงอ่ะ
่
พี่นัทป้านัทน้องใหม่กับน้องดาวก็จะอวยพรนะ ขอให้ป้านัทมีความสุขมากๆสวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช่ป้านัทกับน้องดาว
เฮงเฮงอยู่เป็นโสดด้วยกันไปนาน
อะไรคือนางชวนกันขึ้นคานนะ
ขึ้นคานอ่ะ ขึ้นเป็นเพื่อนกันนะ อย่าให้ปล่อยฉันขึ้นคนเดียว
คอยดูนะว่าบ้านเราอ่ะใครจะสละโสดคน
สวยสวยมาก
เอ
แรก
อ
เออฉันอยากไปคือฉันจะไปแย่งช่อดอกไม้เว้ย
คิดถึงนะเธอต้องมาเที่ยวด้วยกันอย่าผิดสัญญาฉัน
ใครแต่งงานก่อนแพ้
ๆเรียงตามลำดับ
เรียน
ดาว
ไปนะนะ
ก็ได้นะใครจะ
ตามนายมีนานรักมากๆ
เรียนไม่จบเอาผัวเลย
ใช่ อย่าลืมนะ
ฉัน
เธอผิดสัญญาสัญญา
จะเอาหัวเป็นของ
ถ้าเดี๋ยวคือได้ถ้าได้พี่เต๋านี่คือได้แล้วจะเลิกเรียนเลยอะไรอย่างงี้แต่งเลยค่ะแต่งเลยค่ะ
ฉันหลายครั้งแล้วต้องไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะจ๊ะ คิดถึงจุ๊บจุ๊บ จ้าต่อค่ะ
จบพอยังจบยัง
จ้า จบยัง
มันนานแล้ว
เออปิด
จบแล้ว
สองนาที
อู้
ฉันขอปิด
แล้ว
สองนาทีแล้ว
ขอปิด ขอปิด
เออ
อ่ะ bye bye ก่อน
bye bye ก่อน bye bye
bye bye bye bye
บาย บาย
รักพี่นัทน
รักนะ
อะไร
ะ
ไม่พูดตามรักนะ
คือมาหากูนิดเดียววะ
รักนะ รักพี่นะจุ๊บจุ๊บ
เยบเยบ ปิดค่ะ